รวมพรบห้าหมื่นเป็นล้านแปดห้าบริษัทประกันภัยต้องจ่ายจ่ายตังค์ไปเสร็จละแต่ไม่เกินสองล้าน แล้วยังสามารถเรียกชดเชยได้ได้อีกด้วย สมมติว่าผมเองขับรถ ชนคนแขนหักอ่ะสมมติแขนแขนหัก นะครับทำงานไม่ได้สามเดือน เขามีเขาอาจจะเป็นวิศวกรมีรายได้เดือนละสี่หมื่น เขาทำงานไม่ได้สามเดือนนะเขาหายไปแสนสองละบริษัทประกันภัยก็สามารถชดเชยรายได้เขาได้ได้ถึงแสนสองเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่เกินสองล้านบาทต่อหนึ่งคนครับ แล้วก็ยี่สิบล้านบาทต่อหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งจะเป็นห้าคนสิบคนร้อยคนก็แล้วแต่ไม่เกินยี่สิบบาทไม่เกินยี่สิบล้านบาทต่อหนึ่งครั้ง ตัวล่าง ทรัพย์สินบุคคลนอก ทรัพย์สินบุคคลนอกเนี่ยคุ้มครองถึงห้าล้าน ทรัพย์สินหมายถึงว่าถ้าผมเกิดขับรถไปชน รถชาวบ้านเขารถใครก็แล้วแต่หรือเป็นทรัพย์สินบุคคลนอกหรือร้านก๋วยเตี๋ยวร้านร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่ผมขับไปชนเนี่ย ทำให้ความความเสียหายเกิดขึ้นมาบริษัทก็จะคุ้มครองรถผม ที่ทำให้คนอื่นเสียหายในวงเงินไม่เกินห้าล้านบาทต่อหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นในท้องถนนเดี๋ยวนี้เนี่ยมีรถเบนซ์คันหนึ่ง ราคาเป็นสิบล้านก็มี ถ้าเราเกิดไปชนเขาเนี่ยแล้วทำให้เขาพลิกคว่ำเขาต้องซ่อมห้าล้านเนี่ยเราอุ่นใจละเราไม่ต้องออกเองละบริษัทประกันภัยเป็นผู้ออกออกให้ อันนี้แหละคือหลักเกณฑ์นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ความเสียส่วนแรก ช่องนี้เนี่ยบริษัทประกันภัยเอาไว้ลงโทษลูกค้า เหตุผลก็คือถ้าลูกค้าขับรถชนบ่อยๆเลย นะ สองเดือนชนสี่ครั้งโอ้ชนมากเลยบริษัทอาจจะมีเงื่อนไขว่าต่อไปนี้ ถ้าคุณชนคุณต้องเสียค่าละหนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พันหรือห้าพัน แล้วแต่บริษัทตั้งถ้าบริษัทตั้งสมมติว่าบริษัทตั้งไว้ที่ห้าพัน นั่นหมายว่ารถคุณชนกับชาวบ้านก็แล้วแต่นะถ้าชาวบ้านเขาเสียหายเนี่ย ค่าซ่อมหนึ่งหมื่นคุณต้องออกเองห้าพันถ้าตรงนี้ระบุห้าพันนะโดยบริษัทประกันภัยคืนเบี้ยให้ลูกค้าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือห้าร้อย มันมันถ้า ห้าพัน เนี่ยคุณได้เบี้ยคืนแค่ห้าร้อยนะแต่ถ้าต่อไปนี้คุณไปชนคนอื่นเสียหายเนี่ยในวงเงิน หนึ่งหมื่น คุณต้องออกเอง ห้าพัน แต่ถ้าบางทีก็บริษัทประกันภัยอาจจะตั้งมากกว่า ห้าพัน ก็ได้ตั้งเขาตั้ง หนึ่งหมื่น ห้าพัน บาทแรกคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน บาทหลังคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งไว้ หนึ่งหมื่น เนี่ยนะได้เบี้ยคืนห้าร้อยห้าสิบบาทนั่นเอง น้อยมากเลย เพราะนั้นก็เป็นการลงโทษลูกค้าที่ขับรถไม่ดี มันต่อไปนี้ถ้าคุณขับรถไม่ดีคุณไปชนทรัพย์สินคนอื่นนะครับ คุณต้องถูกบริษัทประกันภัยให้คุณมีส่วนร่วม เราตั้งไว้เท่าไหร่ตั้งไว้ หนึ่งหมื่น ก็คุณก็ต้องร่วม หนึ่งหมื่น แล้วส่วนที่เกินบริษัทประกันภัยออกออกให้ครับ อ่ะถัดมาอีกช่องหนึ่งนะ อ๋อโทษทีผมลืมไป ทรัพย์สินบุคคลภายนอกเนี่ย กรมกำหนดที่ขั้นต่ำสองแสน ห้ามบริษัทประกันภัยบริษัทไหนขายต่ำสองแสนเลยครับห้ามเลยครับ สองแสนน้อยมากเลย รถญี่รถญี่ปุ่นบางคันเนี่ยกว่าสองแสนแล้ว เพราะนั้นถ้าเกิดไปชนรถเบนซ์ออกมากกว่านั้นนะเพราะนั้นถ้าบริษัทไหนยังขายสองแสนอยู่ผมเชื่อว่าถ้าลูกค้าเจอพวกเราเนี่ยนะลูกค้าไม่ซื้อแน่ เพราะเรามองว่า น้อยมากการคุ้มครอง อ่ะโอเคผ่านไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ การซื้อขายปัจจุบัน คันนี้ทำทุนไว้สองล้านแปด นั่นหมายถึงว่ารถคันนี้ถูกชน บริษัทซ่อมให้ตามความเป็นจริงแต่ไม่เกินสองล้านแปด นะซ่อมตามความจริงนะครับไม่เกินสองล้านแปดนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเกิด ซ่อมแล้วสองล้านห้า บริษัทอาจจะไม่ซ่อมให้ก็ได้บริษัทก็ขอซากรถคืน แล้วก็จ่ายไปฮะสองล้านแปดสัญญาถือว่าสิ้นสุดเลยครับถือว่าบริษัทได้จ่ายตามเงื่อนไขกรมธรรม์แล้วนะครับ สองล้านแปดมาจากไหนล่ะครับสองล้านแปดก็คือราคารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด ปีศูนย์สี่ปัจจุบันนี้รถรุ่นนี้ขายในตลาดอยู่ที่ สามแสน กว่า เพราะฉะนั้น สามแสน กว่าก็กำหนดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสน กว่าก็ทำทุนที่ สองแสนแปด หมื่น นั่นหมายว่ารถของคุณถูกชนหรือไปชนกับชาวบ้านก็แล้วแต่บริษัทซ่อมให้ตามความเป็นจริงแต่ไม่เกินสองล้านแปด นะครับ ความเสียหายส่วนแรกในช่องนี้มีอีกละ ช่องนี้เป็นประโยชน์กับลูกค้ามากเลย นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเป็นเป็นการทำให้ลูกค้าจ่ายเบี้ยลดลงเลย ถ้าลูกค้าบอกว่าเนี่ยผมเป็นคนขับรถดีผมรักษากฎจราจร ผมเวลาชนใครกันแล้วแต่ผมต้องเป็นฝ่ายถูก งั้นดีเลยครับอย่างนั้นคุณก็ใส่ระบุปุ๊บนะระบุความเสียหายส่วนแรกสมมติคุณระบุไปที่ห้า ห้าพันบาทแรก เบี้ยก็จะถูกลดลงมามา ห้าพัน แล้วตรงนี้ก็จะตั้งความเสียหายส่วนแรก ห้าพัน นะก็จะบอกว่าคุณสัญญากับบริษัทนะครับว่าต่อไปนี้ถ้าคุณ ขับรถไปชนกับชาวบ้านก็แล้วแต่นะหรือไปถูกชาวบ้านเขาชนก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกบริษัทซ่อมให้คุณทำความเป็นจริงแต่ไม่เกินสองล้านแปด แล้วไม่เก็บอะไรดีละดีละดีเอ็กซ์คุณเลยแต่ถ้าตราบใดที่คุณเป็นฝ่ายประมาทเมื่อไหร่ นะบริษัทต้องซ่อมรถให้คุณว่าสมมติตรงนี้ตั้งไว้ ห้าพัน เบี้ยลดไป ห้าพัน แล้วถ้ารถคุณถูกไปชนกับชาวบ้านหรือหรือหรือถูกชาวบ้านชนก็แล้วแต่ ความประมาทเกิดจากความประมาทของคุณเองเนี่ย สิ่งที่คุณตั้งไว้ ห้าพัน เนี่ยมันก็จะกลับมาเรียกร้องคุณละว่าถ้าบริษัทรถบริษัทของคุณบริษัทประกันภัยเนี่ยซ่อมรถสัก หนึ่งหมื่น บริษัทก็ใช้คุณมีส่วนร่วม ห้าพัน ที่คุณ ได้ลงสัญญาไว้แล้วบริษัทประกันประกันภัยก็ได้คืนเบี้ยคุณไปแล้ว นะงั้นตรงนี้ถ้าคุณตั้ง ห้าพัน เบี้ยลด ห้าพัน เลยแต่ถ้าตั้ง หกพัน ล่ะเบี้ยลด ห้าพันหนึ่งร้อย ส่วนที่เกินจากอ่าส่วนที่เกินจาก ห้าพัน ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าส่วนที่ไม่ถึง ห้าพัน ลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกพัน ก็นะก็ก็ลดให้ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งหมื่น ล่ะก็ลดให้ ห้าพันห้าร้อย บาทนั่นเอง รถหายไฟไหม้ เช่นเดียวกัน ส่วนมากตัวบนกับตัวล่างจะต้องเหมือนกันเลยครับ รถหายจ่ายสองล้านแปดไฟไหม้ก็จ่ายสองล้านแปด เพราะถ้าสมมติว่าท่านใดที่ติดไฟแนนซ์อยู่ ใช่ไหมกรมธรรม์ฉบับนี้ต้องให้ไฟแนนซ์เป็นผู้รับประโยชน์ คุณติดไฟแนนซ์อยู่ล้านห้า คุณก็ไปบอกบริษัทประกันภัยให้จ่ายเป็นสองบัญชีบัญชีแรกคือจ่ายจ่ายไฟแนนซ์ไว้ที่ล้านห้าแล้วส่วนที่เหลืออีกล้านสามจ่ายคืนเราครับ เราก็มีสิทธิ์ทำได้ครับ นี่คือข้อวิเศษของประกันภัยรถยนต์ เอาล่ะ เรามาเข้าอนุสัญญา อนุสัญญาเนี่ยนะ เอกสารแนบท้าย เดิมที่เอกสารนี่จะอยู่ข้างหลัง ที่แนบใบใบหนึ่งแต่คอพอคงจะหวังดีเพื่อประชาชนอ่านแล้วเข้าใจง่าย แต่ความเป็นจริงแล้วประชาชนไม่ได้อ่านเลยครับ แม้กระทั่งตัวแทนบางท่านก็อ่านแล้วไม่รู้เรื่องน่าเสียดายมากเลยครับ และอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับเอกสารแนบท้ายนะครับอุบัติเหตุส่วนบุคคล นะครับกรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ คำว่าเสียชีวิตจะชัดเจนเลยครับ คำว่าสูญเสียอวัยวะเนี่ยนะในนี้ทุนประกันลงไว้ สองแสนบาทสำหรับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารอีก หกคนคนละสองแสนบาทนะเพราะนั้นเมื่อผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารเนี่ยที่อยู่ในรถเราเนี่ยได้รับอุบัติเหตุแล้วเกิดมีการสูญเสียอวัยวะ สูญเสียส่วนไหนของร่างกายเลยครับสูญเสียนิ้ว นิ้วนิ้วชี้ก็จะได้น้อยกว่านิ้วโป้งอาจจะได้มากกว่า เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเขาทั้งว่าสูญเสียต้องสูญเสียแขนทั้งสองข้าง หรือแขนหนึ่งข้างขาหนึ่งข้างไม่ไม่เหมือนพรบนะพรบแค่นิ้วอย่างเดียวก็สามารถเบิกได้ละ เป็นวงเงินละ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราเสียแขนหนึ่งข้าง นะฮะสมมติผมขับรถอยู่แล้วรถผมคว่ำ นะต้องตัดแขนทิ้งนะครับบริษัทก็จะจ่ายผมแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน ก็คือจ่ายผมแสนสอง ทุพพลภาพได้ถาวรเช่นเดียวกัน ถ้าเกิด ผมรถคว่ำ นะผมเกิดทุพพลภาพโดยถาวรเนี่ย บริษัทประกันภัยจะจ่ายหลังจากที่หนึ่งปีผ่านไปแล้ว เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเราทำงานไม่ได้ นะ ผู้โดยสารก็เหมือนกันคนละสองแสน ผู้โดยสารสมมติว่ารถผมคว่ำ เพื่อนผมเสียชีวิต ห้าคน นะก็ได้การชดเชยพลพรบหนึ่งแสน ได้ตัวอุบัติเหตุส่วนบุคคลอีกสองแสนเป็นสามแสน แต่ถ้าคนนั้นเป็นเป็นเพื่อนผมนะ ถ้าเป็นเพื่อนผมยังสามารถเรียกร้องนะจากชีวิตร่างกายบุคคลนอกได้อีกไม่เกินสองล้าน นี่คือข้อดีของประกันภัยภาคสมัครใจ นะครับ ถ้าเกิดผมขับรถคว่ำแล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยกลายเป็นแฟนผมลูกผมหรือพ่อแม่ผม นะการคุ้มครองของชีวิตบุคคลภายนอกเนี่ยไม่สามารถคุ้มครองได้ครับ ก็จะคุ้มครองได้เฉพาะพรบแล้วก็ พี เอ อุบัติเหตุส่วนบุคคลเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นหลายๆคนมองข้ามว่าชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกเนี่ย ต้องเป็นบุคคลนอกรถไม่ใช่นะครับในรถก็ได้ นะ ช่องนี้นะครับ จะเคลมได้ก็ต่อเมื่อไม่ใช่สามีภรรยาคนขับ ไม่ใช่ลูกคนขับ ไม่ใช่พ่อแม่คนขับ นะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกจ้างก็นะถ้าจบเป็นนิติบุคคล ก็คือลูกจ้างขณะการจ้างงาน อ่ะรักษาพยาบาล นะครับ รักษาพยาบาลเนี่ยก็คือเจ็ดคน คนขับหนึ่งผู้โดยสารหกก็เจ็ดคน สมมติผมขับรถคว่ำ